เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Among Trees นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้นะครับ เราก็ได้เจอกับไอ้เจ้าน้องหมาเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ คือเมื่อ part ที่แล้วผมยังไม่ได้คุยกับน้องเลยนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ อาชาวเระเอ้ยน้องหมา น่ารักเว้ย ฟ็อกแพส ข้อมูลของน้องหมานะครับ ว่าเราทำอะไรได้บ้างอ่านที่เขากินก็จะเป็นเนื้อปลาเอ้ยทำไมชอบกินแบบของหรูๆด้วยฮะ <laughs> ชอบกินอะไรที่แบบหายากนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะรับเลี้ยงเอง บอกกด control ตรงนี้ได้ มีอันนี้ได้ไปหาเห็ดนะครับ Queen Root ใช่หาเห็ด อันนี้ เดี๋ยวไม่ใช่จับนี้ นี่รูปหัว เราจะมีเพื่อนอยู่ในป่าแล้วเราจะไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้อันนี้ follow me ติดตามนะครับ อันนี้อยู่ที่นี่มี go home ด้วยครับกลับบ้านอาจจะเป็นแบบ อยู่ไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เขาน่าติดตามเราอยู่นะ มาตามมาเอาละก็เดี๋ยวใน part นี้นะผมก็จะไปหาไอ้ต้น dog base นะครับไอ้ต้นที่มันใช้ทำ ห้องเย็บผ้านะครับ เดี๋ยวจะไปตามตอนนี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้น้องหมาเนี่ยไปด้วยนะครับรู้สึกว่า ไอ้ต้นนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยมันอยู่แถวไหนนะครับต้องเดินสุ่มๆหาเอาอะ แต่ผมจะไปพื้นที่ที่ผมเคยไปแล้วก็บริเวณใกล้ๆแล้วกันเพราะแบบไปไกลไม่ได้นะครับ ก็คือมันต้องมีเต็นท์แล้วก็อะไรที่เราจะไปสำรวจไกลๆได้ครับก็ต้องมีเต็นท์แล้วก็ไอ้หม้อแล้วก็แคมป์ไฟนู่นนี่นั่นเราต้องทำตรงนั้นก่อนครับถึงจะไปได้แต่ทีนี้ผมเดี๋ยวขอทำ ไอ้ห้องพวกเย็บผ้าก่อนเพราะผมอยากได้กระเป๋ากับไอ้เสื้อนะครับ เพราะถ้าเราออกสำรวจไกลอย่างนี้แล้วพื้นที่การ เก็บอะเราไม่เพียงพอเงี้ยมันก็จะแบบไปไกลก็เสียดายเฉยนะ ถ้าไม่เก็บของมาด้วยมันก็เสียดายครับก็เลยแบบ ต้องทำกระเป๋านิดนึงนะครับ <laughs> งั้นไม่ไหว แล้วต้นดอกเบสเนี่ยมันคือต้นอะไรนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นต้นไอ้แบบเนี้ยนะครับต้นไม้โตแบบเนี้ยแล้วมันจะอยู่ บริเวณไหนไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันเริ่มจะมืดแล้วเฮ้ยกระต่ายเดี๋ยว ต้องกระจับกระต่ายได้ปะ นี่เขาบอกฟินรูทนี่ น้องเขาไปหาเห็ดครับให้เอาเดี๋ยวเดินทะลุไปไหนวะเนี่ย <laughs> หาเห็ดกับกิ่งไม้ให้นะครับ จะเดินวนไปไหน โอ้เดี๋ยวมันโดนมาหาเหรอ เหมือนมันเดินวนนะโอเค น่าสงสารไป <laughs> ไม่ดีกว่าโอเคครับ โดนว่าจะหาสงสัยแถวนี้ไม่มีนะครับ เรากินอาหารปุ๊บน้องหมากินยังน้องหมายังไม่หิวนะครับ มาตามมา เดี๋ยวขอ save ก่อน ไปครับเราจะไปหาไอ้ต้น dogfish ตัวนั้น dog base ดิไม่ใช่ dogfish โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ แถวที่มันมีไอ้ซากปรักหักพังนะครับคือมันจะมีอะไรให้เรา ในระหว่างทางเราเก็บเห็ดด้วยตอนนี้ผมเอาเนื้อปลามาด้วยนะเผื่อ น้องหมาเขาหิวตอนนี้ยังไม่หิวนะครับ อะไรที่มันเก็บได้มันจะกระพริบนะมันจะเรืองแสงใช่ใช่ ภาวนาให้เจอเร็วๆแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้กลัวแบบเดินทั้งวันนะฮะ ต้นอะไรก็ได้ โอ้ black cherry เมื่อ part ที่แล้วนี่แบบเดินหาอย่างงมเลยครับ ไปหานอกรอบนะ <laughs> นี่หาในนี้ เฮ้ยรังผึ้งใช่ครับไอตัวรังผึ้งนี่คือผม ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีเก็บยังไงหรืออาจเราจะไปเก็บแบบเดินเข้าไปเก็บ แล้วก็โดนมันต่อยแล้วก็ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกมันจะมีของให้ craft ด้วยครับใช่ใช่แต่ตอนนี้ผมยังไม่เอาละกันเพราะยังไม่รู้ว่ามันเอาไป craft ทำอะไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยไว้ก่อน เฮ้ยต้นไม้ อ๋อไม่ใช่ ต้นนั้น ผักนี่เก็บด้วย นี่ผักมีเห็ดอะไรเราเก็บไปหมด ช่องมันยังเรือๆอยู่อยากขยายช่องเพิ่มอ่ะรู้สึกมันจะมีตั้ง5กระเป๋านะครับ5ระดับ นี่ก็จะเป็นระดับ6ระดับทั้งหมดนะครับใช่ใช่ ผมว่าจะแบบแบกได้ทุกอย่าง ต้น dog base มันอยู่ไหน ไอ้ซากปรักหักพังนั้นนี่ว่ะ เฮ้ยไอ้พืชใหม่เฮ้ยบอกนะต้นนี้ เฮ้ยนี่ไงไอ้ dog base stem โอเคขอบคุณครับโอ้โหมันอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนี่ โด ขอบคุณครับอุ้ยมีเยอะด้วยมีเยอะครับ เอาละผมว่าน่าจะทำให้ห้องนั้นได้เลย เยส เอามา เอาอีกโอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ รู้สึกมันจะโตขึ้นใหม่ได้ด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้นี่มันมีกิ่งก้านมันอยู่ ใช่ผมว่ามันจะมีเวลาโตของมันเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรา ไม่พอเราก็มาเก็บเพิ่มดิผมลืมแล้วนะมันใช้กี่อัน6หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าบริเวณนั้นนี่น่าจะมีอีกนะ หรือมันต้องเป็นพื้นที่แบบนี้ครับ โอ้สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ <laughs> ดีนะเดินเจอเร็ว เก็บสติ๊กมาก่อนแล้วตอนนี้ช่องเต็มด้วยครับ เหลืออาหารให้น้องหมามันกินปะ ยังครับยังไม่หิว มาดูซิว่ามันใช้เยอะไหม เฮ้ยใช้6ต้นเองครับเอาละที่เหลือก็จะเป็นกาวแล้วก็ไม้แผง กาวทำไม่ยากครับกาวทำไม่ยากอันนี้มีอะไรให้เก็บเปล่า ไม้ stick เก็บไม้ stick ไม่ต้องเก็บ โอเคพรุ่งนี้ไม่เก็บแบบไม้แพงเท่าไหร่25หรอ แล้วก็กาว1ปอนด์ กาวอุ้ยเอา น้องหมามานอนครับเดี๋ยวเก็บนี้ไปก่อน นี่เก็บไป stick เดี๋ยวไปยัดใส่หม้อทำกับข้าวเลยครับ อันนี้แล้วก็ ปรุงกับข้าวอูดีเพิ่มอุณหภูมิ โอเคเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เพิ่ง เดี๋ยวมาดูกาวซิว่าใช้ทำยังไง อ้าว กาวทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวทำไม่ยากอันนี้รู้สึกจะเป็นไอ้ต้นไม้ที่อยู่เป็น แล้วต้องใช้คริสตัลด้วยกาว อันนี้ต้อง แล้วต้นไม้ตรงนี้รู้สึกจะมีอยู่นะครับเป็นยางมันเหรอยางไม้ครับ เอ้ยกะว่าจะได้ทำแล้วมันต้องทำ pickaxe ไปขุดคริสตัลก่อน เดี๋ยวเราต้องไปดูไม้นี่ก่อนไอ้ยางไม้ก่อนนะครับ โอ้ยแล้วมันอยู่อีกป่าหนึ่งป่าอยู่ป่าที่มันเป็นที่ผมได้บูปินอะไรไอ้บัวน้ำนะครับ ไอ้ป่าสนที่มันเป็นต้นสีเหลืองๆนะครับ เนื่องเสียจากว่าเราต้องได้ไปขุด ไอ้แร่มานะครับ pickaxe ก็ต้องได้ทำแหละ <laughs> เดี๋ยวจะทำ pickaxe แล้วก็ไปเก็บไอ้ตัวยางไม้พร้อมกันเลยนะครับไอ้ตัวกิ่งไม้ตรงนี้น่าจะมีอยู่นะครับที่บ้านมั้ง <laughs> เอาแล้ว pickaxe มันต้องใช้รังผึ้งรวงผึ้งนะครับเอสรวงผึ้ง โอ้ยเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าจะเอารวงผึ้งยังไง แล้วจะเอายังไงอ่ะเดินเข้าไปหยิบเอาเลยเหรอ เราจะมีแบบกลุ่มเสี่ยงไหม โอเคขอ save แป๊บนึงครับ ไอ้ลวดสลิงเราน่าจะมีอยู่ครับผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วตอนนั้นทำบ้านปะ โอเคผมจำได้ว่ามันมีรังผึ้งตรงนี้หนึ่งรังนะครับเดินผ่านบ่อยๆแต่ไม่ได้เก็บสักทีนะครับ ไม่ได้ว่าจะไม่เก็บนะคือ ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรแล้วก็กลัวมันต่อย นะครับ เราต้อง save ตัวเองก่อน นี่กิ่งนี้มาเก็บไปก่อน <laughs> เผื่อไม่ได้เก็บนะผมสงสัยเหมือนกันนะผมไม่ได้เก็บเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ดิ รังผึ้งหนึ่งอัน เดินเข้าไปแล้วหยิบ เอาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตัวมันต่อย ทำยังไงอ่ะมันหยิบไม่ได้ อยากโดนจะลองของนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยลดเลือดเกือบครึ่งเลยเอาเดี๋ยวมาตาม ผมมา มาตามผมมา ตามไหมยังตามอยู่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปฟันโอ้โหแล้วยิงตกช่วงนั้นด้วยครับ นี่ครับ อ๋อเราฟัน ทำให้รังมันตกเลยครับเฮ้ยได้น้ำผึ้งได้ฮันด้วยโอ้เพิ่มเลือดด้วยครับ เต็มหลอด อย่างเทพ แล้วแถวนี้มีไหมนะครับผมว่านะถ้าผมเจอรังผึ้งที่ไหนผมจะโกยมาเลยครับเพราะมันใช้ประโยชน์ได้ดีจริงเลย ใช้แทน bandage ได้เลยนะครับใช้แทน med kit ได้นะครับหิวเลือดเต็มเลยอะ <laughs> โอ้ตอนนี้เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วก็อีกหนึ่งรังอยู่ประมาณ แถวที่เราไปเก็บไอ้ต้นดอกฟิสนะครับ สลิง4เส้นใช่ปะ เอาไม่ใช่สลิงเยอะ สลิงแล้วก็อันนี้ รังผึ้งหนึ่ง แล้วก็ต้นไม้4โอ้โห <laughs> มีพอดีเลย อ่ะ เอา เดี๋ยวต้นไม้4ผมจำสลับกับอันไหน สลับกับไอ้กาว <laughs> มันใช้ท่อนเหล็ก ชีวิต ท่อนเหล็ก4อัน โอ้นี่ก็เกือบไม่พอเหมือนกันครับ เรื่องเดี๋ยวกิ่งไม้เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็น้ำผึ้งนี่เก็บไว้ข้างบนเลยครับ ของแล้วเอ้ยเดี๋ยวอาหารด้วยเอ้ยมีอาหารที่ใช้เดินทางนี่ <laughs> เพิ่มอุณหภูมินะครับ ครับเลย เรียบร้อยครับ นี่ pickaxe ช่อง3โอ้เขาให้ โอเคเรามี pickaxe ไว้คุณละช่วงทุกวัง โอ้12 วันแล้วครับ ใกล้จะ2 อาทิตย์แล้วอยู่ในป่า อยู่มา2 อาทิตย์ยังมีเพื่อนเอาเดี๋ยวอาหารยังอยู่ครับ อันนี้ไม่เพิ่มเลือดโอเคเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำอาหาร ไอ้เดี๋ยวน้องมามันไม่หิวเอ้ยหิวแล้วนี่ อันนั้นแน่ข้าวกินแล้วครับเนื้อปลาสดๆอร่อยป่ะ น่าจะอร่อย <laughs> น่าจะอร่อยแหละนะฮะโอเคนี้ไปก่อนเดี๋ยวน้ำ อุ้ยน้ำดื่มได้เยอะอยู่นะ โอเคผมลองใช้ประโยชน์จากน้ำเฉยเอาครับเดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ตัวยางไม้แล้วก็ไปเก็บไอ้ตัวแร่นะครับเดี๋ยวเราไปขุดแร่ในถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่ก่อนแล้วค่อยไปดูต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าไอ้ตัวถ้ำมันจะอยู่ใกล้สุด อันแน่ผมเจอรังผึ้งอีกแล้ว โกยหมดเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยว รอ stamina ผมเต็มก่อนดีกว่า <laughs> ใช่ เดี๋ยวไม่มี stamina วิ่งซวยพอดีนะครับ รู้สึกว่าตัดไปแล้วมันก็ยังตามเราอยู่นะครับ ไปย่องไปครับย่องไป ย่องไป โอ้เราวิ่งเลยโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งทีโดนแล้วหนึ่งทีวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วผมไปอยู่แล้วไปตามนะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เฮ้ย มีหมีแถวนี้เหรอทำไมเขาให้นั่งวะ แบบเฮ้ยเดี๋ยว มีหมีแถวนี้แถวไหนวะเนี่ย โอ้ยพื้นที่ที่ผมยังไม่เดินสำรวจเลยครับตรงนี้ นี่มันอยู่ซากปรักหักพังชัวร์เลยไอ้เจ้าหมีอะ ฝั่งแถวนู้นครับชัวร์โอเคเราจะไม่ไปยุ่ง <laughs> ถอยมาก่อนนะครับยังไม่มีวิธีรับมือกับหมี น่าใช้ขวานฆ่านะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ เก็บรังผึ้งมาก่อนน้ำผึ้งก็ได้โอ้โห รังผึ้งหนึ่งรังนี้แบบได้อันเดียวเนี่ยนะตัดไม่ได้ด้วยครับ แล้วก็ pickaxe มันใช้ขุดต่อไม้ไหมไม่ใช่นะครับ คือผมว่าน่าจะขุดแค่แร่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ แล้วถ้ำผมอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยฝั่งนู้นเลย นึกว่าเดินมาถึงถ้ำแล้ว เดี๋ยวนะระหว่างหาถ้ำเจอแล้วรังผึ้งเจออีกหนึ่งรังแล้วครับ โกยให้หมดครับโกยให้หมด อุ้ยถ้ำอยู่ตอนข้างหน้าครับเดี๋ยว หยิบหน้าพร้อม คนพร้อม โอ้แล้ววิ่งโอ้แล้ววิ่งโอ้แล้ววิ่งเอ้ยคราวนี้ไม่โดนคราวนี้ไม่โดนคราวนี้ไม่โดน อันแน่ตามไม่ทันนะดิเฮ้ยเดี๋ยวมาตามอยู่ตามอยู่ มาตามอยู่ โอเคเลิกแล้วครับ เลิกตามแล้วเลิกตามแล้ว <laughs> เอาง่ายชิบหายนะฮะ ลูกนี้เอาตั้งนานแล้วตอนแรกผมเคยเดินเข้าไปใกล้แล้วมันโดนมันต่อยครับ ไม่รู้วิธีเก็บ วิธีแฮมใช้ขวานนี่เอง เดี๋ยวถ้ำทำไมมันอยู่ไกลอะ โอ้ถ้ำมาแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> เกือบลืมทางเขาถ้ำ แล้วคือในแมปมันไม่ได้บอกด้วยนะว่าถ้ำอยู่พิกัดไหนคือมันบอกบริเวณเฉยๆนะว่าตรงนี้มีถ้ำให้ขุดแร่ อะไรประมาณนี้นะครับไป คงไม่มีบูปินโผล่ขึ้นมามั้ง ใช่ไม่มีครับ มันขุดได้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยได้ปะ limit นะครับ limit เอาเดี๋ยว ต้องสลับใหม่ถ้าเก็บเอา แล้วอีกหนึ่งอันผมอ่ะโอเคเก็บได้อยู่เก็บได้อยู่ โอ้ให้ โอเคเคลียร์หมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นไอ้ต้นไม้ ยางไม้นี้ต้องใช้มีดขูดเอาปะ <laughs> ตัดได้ปะเฮ้ยตัดได้ครับตัดได้ พอดีเลยเอามาแพงไปด้วยครับ ถือว่ามาฟาร์มไม้แพงด้วย มันจะ drop ให้ยังไง อ้าวนี่ไงครับยางไม้ อันนั้นแน่ได้มาแล้วหนึ่งอัน รู้สึกจะใช้หนึ่งอันครับเดี๋ยวเก็บไม้แพงไปด้วยแล้วกันครับ อุตส่าห์มาอย่างนี้แล้ว ก็โกยมาได้หมดเลยแถวนี้ สามาครับ ไม่อยากตัดไม้แถวบ้านนะมันทำลายธรรมชาติแถวบ้านเรานะฮะ ก็ตัดแต่แถวบ้านเฮ้ยนอกบ้านนี่ไป โอเคปั๊มไม่หมดก่อน ยางไม้1แร่2แล้วก็ ต้นไม้4กิ่งไม้ครับกิ่งไม้ yellow herb โอเคกราฟครับ9 1แล้วก็ ไม้แพง28ใช่ปะไม้แพงยังไม่มีไม้แพงยังไม่มี นี่ครับ91 91เอาไม่ใช่ตัวนี้กดผิด อันนี้6โอเค ดอกเวส6ครับโอเคแล้วก็ ไม้แพงไม้แพง ไม้แพงยังไม่พอ โอ้โหต้องไปโกยไม้แพงนะครับตอนนี้ ขาดอีก18 8แผ่นนะครับ โคตรมาแถวบ้านนี่ครับเมื่อกี้กะว่าจะตัดแถวนู้นให้หมดแล้วแต่ ตัวผมฟูก่อน <laughs> เลยไม่ได้ตัดได้หมดเลย แถวบ้านก็ได้ครับแถวบ้านก็ได้เอ้ยบ้านบ้านบ้านโอ้ เกือบบ้านพังเลยไหมล่ะ <laughs> โอเคเก็บไม้สติ๊กด้วยครับ เราได้ใช้ประโยชน์ตลอดครับไม้สติ๊กเนี่ยทำอาหาร ตัวนี้ตัดทุกรอบ ก็ได้ทุกรอบฮะนี่ โอเค โอเคตัดยันสว่างเลยครับตอนนี้ <laughs> ตัดจนข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วนะโอ้ยกว่าจะได้ กดไปกี่ต้นไม่รู้นะครับไม้แถวบ้าน ไม่เป็นไรสักพักเดี๋ยวมันก็โตนะครับ โอเคครบ30โอ้โหแล้วฟูด้วยของ <laughs> ไม้สติ๊กนี่อย่างฟูครับ เดี๋ยวยัดใส่ในเตาไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมดู อู้น้องหมาเราหิวลิ้วน้องหมาหิวอ้าว ของฟูของฟูเดี๋ยวแป๊บนึงน้องหมาเลยไม่ตั้งชื่อเขาเลยครับ สุนัขจิ้งจอกชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรดีมันไม่ได้มีโหมดให้ตั้งชื่อนะ <laughs> มีก็ดีไปอย่าง เดี๋ยวให้อาหารน้องหมาก่อน มานี่ ยินไปนั่นเลยนะ ตามมาดีกว่านะครับ <laughs> เมื่อกี้ออกไปฟาร์มของเรือเบาเข้าไปด้วยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่ที่บ้านละดีแล้วครับ ตอนนี้อาหารผมก็กำลังลด ทำกับข้าวด้วยเลยครับ ผับ ตอนนี้โอ้ใช่ใช่ใช่ ของครบแล้วนี่ไปดีครับไอห้องเก็บผ้า พามเรียบร้อยครับ โอ้ มีอันนี้เป็นแบบเราใช่ปะ แล้วรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรขยายเพิ่มด้วยนะครับวันนี้หมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นแค่ข้างล่างอย่างเดียว เฮ้ยมีเสื้อครับโอ้ มีหนังปลาแล้วก็ใช้ ไอ้ดอกไม้ด้วย cattail ไอ้ตัวหางแมวนะครับต้นหางแมว cattail แล้วก็น้ำผึ้ง กันหนาวได้เกือบครึ่งแล้วก็เพิ่ม stamina แล้วก็ speed เอ้ยเพิ่ม speed มี speed ด้วยครับโคตรเร็ว เดี๋ยวนะ speed อย่างเร็วนี่คือแบบตอนนี้คือยังพอแบบเดินเร็วได้นะเหมือนเราได้พาหนะเพิ่มแล้วก็กระเป๋าครับเอ้ย16ช่อง เยดโด10ช่องนี่14ช่องเดี๋ยวนะตอนนี้เราแบกกี่ช่อง10เอาตอนนี้เรามี12ช่อง เดี๋ยว เรากระเป๋ามันมีที่ใส่ตั้ง5ช่องมันอาจจะอัปเกรดขึ้นมาทีหลัง อาจจะให้เราตามหาบูปินก็ได้นะครับ โอ้ผมอยากได้กระเป๋าเลยครับตอนนี้ เอ้ยแล้วมันใช้ตัวได้ด้วยใช้ได้แล้วก็ใช้ผ้าเศษผ้า3ได้2แล้วก็ไอ้ต้น ด็อกเบสนะครับเหมือนเดิม โอ้แล้วไอ้ต้นไม้คือพวกนี้คือผมแบบ หาไม่เจอที่แต่มันจดบันทึกแล้วมันบอกพื้นสถานที่เปล่า ไม่บอกครับ เอาลิ้วกัน <laughs> จดบันทึกได้ก็จริงเจมรู้ว่าสถานที่มันอยู่ที่ไหนนะครับ ว่าเราจะสังเกตได้ ตามไอ้พืชที่เราเคยเจอบ่อยๆนะครับสมมติว่าไอ้ตรงนี้มันมีไอ้ตัวนี้อยู่ไอ้ตรงนั้นอาจจะมีไอ้ต้นนั้นอยู่ มานี้ครับ กระเป๋าผมว่าทำแค่ระดับเดียวน่าจะไหวครับ <laughs> โอ้เพิ่มมาแค่ช่องสองช่องเองอะ เพิ่ม12 12กลายเป็น14ก็4ช่องเอง ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็เพิ่มให้เรา อ่ะโอเคก็ part นี้ก็คงต้องขอลาไปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราออกสำรวจกันแน่นอนนะครับกับเจ้าน้องหมาเรานะโอเคก็สำหรับ part นี้เราคงต้องขอลาไปนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ